สวัสดีครับทุกคนพบอาเธอร์วิถีผู้กล้านะครับ วันนี้ผมจะพูดในหัวข้อที่ชื่อว่า ความล้มเหลวเป็นเรื่องเล็ก นะครับ ความล้มเหลวเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กครับ ลองคิดดูดีๆนะครับ ในชีวิตของเราทุกคนนะครับ กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จ ในอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันต้องผ่านความล้มเหลวแน่นอน แล้วมันเยอะซะด้วย เรื่องจริงนะครับ ที่เราเห็นเป็นประจำ วันนี้อยากจะ พูดเรื่องที่กำลังทันสมัยอยู่นะครับ ในวันนี้ก็คือ การพิชิตอวกาศของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนะครับ มันน่าตื่นเต้นมากนะครับ ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ สั้นๆ เรื่องของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนะครับ เป็นชาวอังกฤษนะครับ เขาเริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่อายุ 15 <laughs> นะครับ ทีละเล็กทีละน้อยจนเป็นเจ้าของบริษัท ระดับโลก นะครับ มีบริษัทในเครือถึง 360 บริษัท มันทำได้ยังไงครับ คนคนหนึ่งมีบริษัทถึง 360 บริษัท นะครับ มีบริษัทเกี่ยวข้องกับวงการต่างๆมากมาย นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ เสียส่วนใหญ่นะครับ ใน ชื่อว่า Virgin นะ Virgin นะครับ นี่คือแบรนด์ของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนะครับ คือ Virgin นะครับ มีสายการบิน มีการเงิน การ ท่องเที่ยวโรงแรมอะไรสารพัดมากมายนะครับ แต่ล่าสุดที่น่าตื่นเต้นก็คือ ความฝันของเขาในวัยเด็กที่อยากจะ ท่องอวกาศ อยากจะไปอวกาศ นะครับ ในที่สุดความฝันเขาก็เป็นจริงได้ ด้วยการ เดินทางไปอวกาศนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปอวกาศเนี่ยนะครับ ไปท่องอวกาศเนี่ยนะครับ เขา ใช้เวลา ยาวนานถึง 17 ปีนะครับ บริษัท Virgin Galactic ของเขาเนี่ยนะครับ โครงการเหยียบอวกาศท่องอวกาศ 17 ปีนะครับ ถึงบรรลุเป้าหมายนี้ แล้วใน 17 ปีนี้นะครับ เขาผ่านความล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้งเราไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ก็คือ บางครั้งมีคนบาดเจ็บ บางครั้งมีนักบินอวกาศเสียชีวิตนะครับ ขนาดนั้นนะครับ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เขายังพัฒนา โครงการนี้อย่างต่อเนื่อง นะครับ จนประสบความสำเร็จ ด้วยตัวเขาเป็นหนึ่งใน ผู้เดินทาง นะครับ มีนักบิน2 คนแล้วก็มีผู้ร่วมเดินทางเขากับ ผู้นำของเขานะครับ ก็สามารถไปท่องอยู่ในอวกาศที่ไร้น้ำหนัก นะครับ เดินทางไปกลับก็ประมาณ90 นาที ทำให้โลกตะลึงนะครับเป็นการท่องอวกาศด้วย เอกชนครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็มีคนอยากจะท่องแบบเขาเยอะเลยนะครับ จองไว้ มัดจำเงินไว้แล้วถึง600 คน <laughs> นะครับ ท่องอวกาศครั้งหนึ่งก็ประมาณ8 ล้านบาทนะครับ ใครสนใจก็เชิญจองนะครับ <laughs> มันน่าตื่นเต้นมากนะครับ ความฝันของคนคนหนึ่ง นะครับ ที่ ไม่ยอมหยุดที่จะฝันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราหลายคนก็กำลังสร้างธุรกิจนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวกำลังมีความฝัน เป็นของตัวเอง เช่นเดียวกับผมนะครับ ก็เป็นคนที่มีความฝัน พวกเราก็ ต้องเรียนรู้จาก ผู้นำระดับโลกแบบ ริชาร์ดแบรนสันนี่แหละครับ ก็คือรักษาความฝันไว้ไม่ว่ามันจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความล้มเหลวกี่ครั้งก็ตาม อย่างตัวผมเองนะครับตอนเริ่มต้นสร้างธุรกิจ นะครับ เมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว ผมใช้เวลา เสนอแผนธุรกิจเงินล้านนะครับ กับคนถึง100 คน ที่ทำสถิติไว้นะครับ เสนอแผนธุรกิจเงินล้านกับคนถึง100 คน มีคนเอากับผมเพียง6 คนเท่านั้น นะครับ แต่90 กว่าคนนั้น นะผมก็ลืมไปแล้ว ว่ามันคือความล้มเหลว นะครับ มันเป็นแค่ทางผ่าน เราไม่ได้สนใจความล้มเหลวนะครับมันเป็นจุดเล็กๆของชีวิตที่เราก้าวเดินไป ก็ให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับ มีความฝันครับกล้าที่จะฝันครับ อย่ากลัวความล้มเหลวครับ ความล้มเหลวมันจะ มีมากแค่ไหน มันก็เป็นเรื่อง ธรรมดา นะครับเดินหน้าต่อไปนะครับ อย่ายอมแพ้ครับ ทุกคนทำได้ครับสวัสดีครับ